สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยสำหรับกลุ่มปัน จอย หนึ่ง และก็มุกนะครับ จะมานำเสนอเกี่ยวกับเมนูสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเปิดร้านกาแฟหรือว่า cafe เล็กๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ ซึ่งเมนูในวันนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย กาแฟ ชา ของคาว และก็ของหวาน ส่วนวิธีจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
วันนี้เราก็จะมาทำเป็นไอซ์อเมริกาโน่ orange นะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะก็เราก็จะใช้กาแฟเป็นเมล็ดกาแฟบดนะคะ แล้วก็จะใช้กับเครื่องเอสเปรสโซ่ค่ะ อย่างที่สองก็จะเป็นน้ำแข็ง อย่างที่สามก็จะเป็นน้ำส้ม แล้วก็สำหรับตกแต่งนะคะ ก็จะมีส้มนะคะ แล้วก็มีโรสแมรี่ แล้วก็แก้วช็อตค่ะ เรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเริ่มกันจากตรงไหนค่ะ อย่างแรกก็เราก็จะเริ่มกันที่ตักกาแฟนะคะ ใส่ที่ตุ่ม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ใช้ในเครื่องเอสเปรสโซ่นะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้เกลี่ย แล้วก็บีบอัดลงไปนิดนึงให้ เมล็ดกาแฟมันแน่นนะคะ โอเค จากนั้นก็ ใส่เครื่องกันเลย ขนาดของช็อตกาแฟนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าเราจะอยากได้กี่ช็อตนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วก็จะใช้ประมาณ หนึ่งช็อตหรือสองช็อตนะคะ ตามความชอบได้เลย โอเค ระวังร้อนนิดนึงนะคะ ออกจากเครื่อง อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็ หลังจากที่ได้ช็อตกาแฟแล้ว อันดับแรกเราก็จะใช้น้ำส้มนะคะ เทลงไปเลย ต่อมานะคะ ก็ใส่ช็อตกาแฟเลย ระวังร้อนนิดนึง โอเค แล้วก็ตกแต่งด้วยส้มนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะว่าชอบหอมมากหอมน้อย แล้วก็โรสแมรี่ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ แค่ง่ายนิดเดียวค่ะ ไอซ์ อเมริกาโน่ orange ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะมุกก็จะมานำเสนอเมนูสำหรับคนที่ไม่ชอบทานกาแฟแต่ต้องการคาเฟอีนนะคะ ก็มุกจะมาเสนอเมนูลิ้นจี่ black tea ค่ะแล้วก็มาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกที่ที่มุกใช้นะคะ ก็จะเป็นชาจะเป็นชาซีลอนค่ะ เพราะว่ามันจะมีรสชาติจืดสามารถเอามาชงได้ ต่อมาก็จะเป็นลิ้นจี่แล้วก็ น้ำลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็ตัวไซรัปลิ้นจี่ อันนี้ก็คือ จะกะอยู่ที่ความหวานของแต่ละคนได้เลยค่ะ เท่าไหร่ก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งค่ะโรสแมรี่ไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็น้ำแข็งค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นะคะ อย่างแรกนะคะ มุกจะใช้แก้ว cup นะคะ ตวงน้ำร้อนอยู่ที่สามส่วนสี่ cup นะคะ แล้วเราก็จะใช้ชานะคะสองซองในการแช่ใช้เวลาแช่ประมาณสองนาทีค่ะ เพื่อจะได้รสชาติชาที่ดีนะคะ รอน้องแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ เราได้น้ำร้อนมาแล้วนะคะ เราก็จะแช่ชาลงไปเลย แล้วก็เพื่อนๆก็กะเวลาเอานะคะ สองนาทีค่ะ ค่ะ ครบสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะบีบน้ำออกจากถุงชาได้เลย ชึบ ต่อมานะคะ มุกก็จะใส่ตัวไซรัปลิ้นจี่ลงไปค่ะ แล้วก็ตัวน้ำลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ แล้วมุกก็จะใช้ตัวลิ้นจี่นะคะ เป็นตัวท็อปปิ้งค่ะ ถ้าใครชอบทานเยอะก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวโรสแมรี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูลิ้นจี่ black tea ค่ะ
สวัสดีครับ ส่วนเมนูของปันในวันนี้เนี่ยปันก็จะมาแนะนำการทำขนมปังบาแกตหน้าชีสกันนะฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ยก่อนอื่นต้องแนะนำเรื่องของส่วนผสมกันก่อนนะครับ ส่วนผสมเอาเริ่มจากทางซ้ายมือก่อนเลยนะฮะ ซ้ายมืออย่างแรกเลยก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับแต่งหน้าให้ดูสวยขึ้นและให้กลิ่นนั่นก็คือพาสเล่นะครับ เป็นแบบอบแห้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่างที่สองจะเป็นไข่ไก่นะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นครีมชีสที่เป็นกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลนะครับอย่างที่สี่จะเป็นชีสที่เป็นแบบ blend รวมกันเรียกว่าเป็นพิซซ่า blend ชีสนะครับ แล้วก็อย่างที่ห้าจะเป็นมายองเนสสูตรที่เป็นของญี่ปุ่นนะครับ สุดท้ายนางเอกของเราเลยในวันนี้นั่นก็คือขนมปังบาแกตนะครับ ซึ่งขนมปังอันนี้เนี่ยก็ตอนที่ซื้อมาก็คือมันจะเป็นแท่งยาวๆนะครับ เราก็เอามาหั่นเองแล้วแต่ว่าชอบความหนาบาง แล้วแต่ตามต้องการของเราเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำเลยนะฮะ วิธีการทำในอันดับแรกเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากการใช้ ครีมชีสทรัฟเฟิลเนี่ยทาที่ ด้านหน้าของขนมปังก่อนนะครับ วิธีการทานะครับ ถ้าเกิดว่าชอบเข้มข้นมากๆเนี่ยก็สายมือหนักก็สามารถจะทาเยอะๆได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบกลัวอ้วนหรือว่ากลัวจะแบบเค็มไป ก็สามารถใช้ทางน้อยๆได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของเจ้าชีสอันนี้เนี่ยจะให้กลิ่นที่หอมของเห็ดทรัฟเฟิลมากๆนะครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยนุ่มเค็มกำลังดี โอเค ตอนนี้เราทาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้มายองเนสอันนี้เนี่ย เกลี่ยบริเวณขอบๆของขนมปังบาแกตเพื่อไม่ให้ส่วนผสมที่เป็น รสชาติของเขาหรือว่าชีสหรือว่าไข่เนี่ยมันซึมเลอะแผ่นขนมปังนะครับ ต่อมาเราจะมาทำส่วนผสมของไส้กันนะครับ นั่นก็คือใช้อย่างแรกเลย เราจะต้องใช้ชีสเทลงไปก่อน คุณผู้ชมทางบ้านชอบชีสมากชีสน้อยฮะ
คิดมากครับผม
ชีสมากนะ ใส่ไปเลย สรุปเสียงที่เข้าไปก็คือ นะ อืม หลังจากนั้นก็ให้ตอกไข่ใส่หนึ่งฟองนะฮะ แล้วก็เติมเจ้าผง พาสเล่ลงไป เห็นไหมฮะ สีสันน่าทานมากๆนะครับ แล้วก็จึงคนให้เข้ากัน โอเค ตอนนี้เราได้ส่วนผสมของไส้เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็จะเอาขนมปัง ใส่ในแม่พิมพ์ ไม่ใช่แม่พิมพ์สิฮะ ใส่ในถาดของเรา เรียงเอาไว้ให้สวยงามแบบนี้ นะครับ นี้ แบบนี้ นี้ แล้วก็เอาไส้ ใส่ลงไปตรงกลาง โรยผงลงไป เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการทำเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันนะครับหลังจากนั้นจะรู้ซิว่าหน้าตาออกมาจะน่าทานแค่ไหนฮะ เสร็จแล้วก็จะนำขนมปังบาเก็ตเข้าไปในเตาอบนะครับแล้วก็ใส่น้ำลงไปอันนี้ใช้ได้เฉพาะเครื่องบามูด้านะฮะใส่น้ำลงไปที่ ห้าซีซี เพื่อทำให้ขนมปังเนี่ยกรอบนอกนุ่มในหลังจากนั้น ปิดเครื่องนะครับแล้วก็มาปรับโหมดมาที่ เบอร์สอง แล้วก็ใช้เวลาห้านาที หลังจากนั้นก็รอ enjoy กับความอร่อยได้เลย ครับ
และส่วนเมนูที่ผมจะมาทำในวันนี้นะครับก็เป็นเมนูที่หลายคนรู้จักนะครับนั่นก็คือ browny นะครับแต่ว่าเราจะทำ browny กันแบบง่ายๆนะครับโดยใช้ส่วนผสมที่มีอยู่ในบ้านของทุกคนนะครับที่อยู่ในครัวนะครับผมก็จะมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบด้วยหนึ่งครับซ้ายมือสุดนะครับก็คือผงฟูนะครับผมไล่มาครับก็คือน้ำมันพืชจริงๆเนี่ยครับการทำ browny เนี่ยเราอาจจะใช้เนยก็ได้นะครับแต่ผมเน้นเรื่องของการทำให้มันง่ายแล้วก็สะดวกนะครับโดยการเลือกน้ำมันพืชมาแทนนะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องของอ่าเป็นอัลมอนด์นะครับผมเกลือนะครับผมต่อมาก็จะเป็นแป้งสาลีนะครับผมที่ผสมกับผงโกโก้แล้วเรียบร้อยนะครับผมมีน้ำตาลทรายแล้วก็ซ้ายมือสุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของไข่ไก่นะครับผมที่จะเอามาใส่นะครับเพื่อเพิ่มความมันความหอมตรงนี้นะครับผมก็ วิธีการทำก็ง่ายนะครับเรามีส่วนผสม ครบหมดแล้วนะครับเราก็จะเอานะครับส่วนผสมทั้งหมดนะครับมาผสมรวมกันแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับมันก็จะ ร้อนนิดนึงนะครับให้มันข้นให้มันเหนียวนะครับ
กินไม่ได้นี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ลองกินดูก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตีส่วนผสมนะครับ ทั้งหมดที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ จนมันเริ่มเหนียวนะครับ จนมันเริ่มที่จะได้ที่แล้วนะครับ ผมก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอานะครับ ตัวส่วนผสมเนี่ย ตัว browny นะครับ ลงไปนะครับ ในแม่พิมพ์นะครับ แต่ ใครนะครับที่ชอบแอลมอนด์นะครับ และอยากจะใส่แอลมอนด์นะครับ ลงไปก่อนนะครับ ก็ได้ หรือใครจะไม่อยากใส่นะครับ ก็ไว้ตอนที่เอาไว้โรยหน้าอย่างเดียวก็ได้ แต่ผมก็จะใส่นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาทานแล้วมันมีอ่า texture ดีนะครับ ผมก็จะใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็คนนะครับ นิดนึงนะครับผม จริงๆก็ ตัวส่วนผสมน่ะ มันเริ่มเหนียวแล้ว มันเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่ตัวแม่พิมพ์ได้เลยนะครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูในวันนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่ชมอยู่ยังไงไปลองทำกันดูนะครับว่าสนใจเมนูไหนอยากทำเมนูไหนสามารถทำกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้ปั้นจอยหนึ่งและกมุกต้องลาไปก่อนยังไงเจอกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เรียบร้อย อ่ะกินเลย